ตอนนี้เราก็ เดินมาผ่าน1 กิโลเมตรแรกนะครับ แดดค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่มีลม เอื่อยๆตลอดเวลานะมันก็เลยไม่เรานะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ สองทางก็จะมี ร้านคาเฟ่นะครับเพราะเส้นนี้เป็นเส้นเข้า ราชภัฏ ร้านอาหารเลย อ๋อจะเข้าไปตัวจังหวัดนะครับ
อ๋อ มีรถไหมคะนี่
ไม่มีครับ ไม่ ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมเดินไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปส่งตรงตลาดก็ได้ค่ะเพราะมันไกลมากเพราะไปตลาด
อ๋อเหรอครับผมโอเคขอบคุณนะพี่
เดี๋ยว
นี่ครับพี่ใจดีมากเลย
มาเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้มาจากนครลำดวนไหมคะมาจากโรงแรมลำดวน
มาจากสีโรงแรมสีลำดวนนะครับ
มันไม่มีรถใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เลยอยากเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตครับ ก็เลยจะไปไงก็เห็นว่ามันเดินไปได้ก็เดินไปดีกว่า
ไกลมาก <laughs> ค่ะ
นะครับ
วัดอยู่ใกล้ๆนี้เดี๋ยวพี่ไปส่งที่วัดเลยเนาะ
อ๋อขอบคุณครับพี่
เพราะว่า เนี่ยมาก็ไม่เห็นวินละ <laughs> เดี๋ยวจะบอกที่ขี่วินกลับด้วยจะได้ง่ายค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะเส้นนี้หารถยากมากคนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อืม
เข้า ด้านหน้าอีกทางหนึ่ง
อ๋อครับ
เพราะถ้าออกจากตรงนั้นเดินมาตรงสถานีรถไฟอันนี้คือทั้งแท็กซี่แล้วก็วินมอไซค์เต็มเลย
อืม
จะง่ายกว่า
อ๋อครับ อ๋อนี่สถานีรถไฟแล้วเนาะ
ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้วินมอไซค์เยอะเลย
ตอนแรกผมกะมาเดินในเมืองเล่นๆนี่แหละครับ
<laughs> ร้อนมาก
<laughs> ปกติในเมืองก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่ะครับจะเงียบๆอย่างนี้อยู่แล้วป่ะครับหรือว่า
ตอน กลางวันเป็นแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลย
อ๋อกลางวันมันจะเงียบเนาะแต่ก็จะคึกคืนตอนเย็น
ใช่ค่ะ กลางคืนก็จะมี ตลาดยูเทิร์นใกล้ๆกับศรีลำดวน
อ๋อ
ถ้าเดินออกไปไปทางนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่า พี่สาวนั่งกินข้าว เพราะว่ามันจะใกล้วินมอไซค์
อ๋อ โอ้โหเยอะจัง
ตอนนี้ตักไป ถึงแล้วค่ะ
โอเค
เข้าด้านหน้าตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ พี่ชื่ออะไรครับยังไม่รู้จักชื่อเลย
อ๋อพี่ชื่อเพลินค่ะ
อ๋อพี่เฟิร์นขอบคุณมากนะครับพี่เฟิร์นขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดี
เดี๋ยวเย็นๆเผื่อไปอุดหนุนที่ร้าน
โอเคค่ะ
ครับ ได้ครับพี่ โชคดีแล้วนะครับ มี พี่เฟิร์นนะครับเป็น คนใจดีมากนะครับผมเดินอยู่แล้วแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทักผมครับแล้วก็รับผมมาเลย นะครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ หลวงพ่อโตเนาะ นะครับ เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะครับ เห็นไหมคนศรีสะเกษใจดีนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเราดูรอบๆก่อน เขามี ตัดผมฟรีด้วย เดี๋ยวนั่งดูก่อนนะครับเราจะเริ่มจากตรงไหนดี อุ้ยแต่สวยนะ โอเค ครับ
ไม่หายไม่หาย ผมไม่ได้บัตรไว้เดี๋ยวไปเรียนบอกถามได้นะ
อ๋อ
ไปเป็นทหารแข่งกันลงมา113 ถามความรถตีระเบิดในสนามรบ
อืม
ไปได้ไปอยู่โรงพยาบาลมงกุฎปีครึ่ง
ครับ
ทางสมเด็จย่าแม่ในหลวงในหลวงพระราชินีฟ้าชายพระเทพราภรณ์สมเด็จ แต่ผมเรียกกันเรียกผมมีเตียงแรกไง
อืม
ไอเราแยกตอนนอนอยู่เราก็ปูอัดใช้มาหุ้มหมอนเรานอน
ครับ
พอดีพยาบาลก็ยืนข้างฮะ ก็มา สุริยาทำไมเอาไม่รู้ดิ ตาขึ้นมามองคนทางไปในหลวงพระราชินีไปแล้วมองท้ายมันก็เห็น ฟ้าชายพระเทพราภรณ์ครับ
อืม
แล้วสมเด็จย่าท่านก็มารู้ว่าข้าพเจ้ารู้สึกดีใจ ที่ได้มาเยี่ยมทหาร กล้าของญาติ
ครับ
แทนที่อยู่บ้านกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องสบายสบายทำไมจะต้องลำบากเพื่อประเทศชาติเพื่อคนที่เรารัก ถ้าพูดน้ำตาเราไหล
ครับ
ในอัตโนมัติเนี่ยคือ ได้ตัดใจท่านมาเยี่ยมเราถึงมาคุณแต่ท่านก็เอา เหรียญบาทเป็นโบนะของท่าน ด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จย่าครึ่งตัวแต่ด้านหลังเป็นดอกบัว เก็บไปเก็บมาหายคนมาขอซื้อ10,000เราบอกขายไม่ได้ เพราะว่ามันมีค่าสำหรับเราท่านมอบให้เรา
ครับ
แต่มันหายย้ายบ้านย้ายไปย้ายมาหาย ของที่เรารักหายตอนสมเด็จย่าสวดตะคนตะโกร้องไห้ คือจะไปก็ไปไม่ได้
อ๋อ
ว่าผูกพัน
อันนี้พี่ไปศึกไหนมาครับเนี่ย
ภายในประเทศเนี่ยทุกที่ใต้เหนืออีสานไปหมด
ไปพี่เป็นทหารพราน
ไม่เป็นทุกที่ทหารพรานเนี่ย เป็นหน่วยรับของกองทัพ
อ๋อ
ไปก่อนทหารพรานทหารพรานตามหลังคือเราจะมาร์กเส้นทางไว้ให้ทหารผ่านไปทีหลังไง
อืม
เราจะไปก่อนเพราะใช้11แผนที่เข็มทิศ คือมันจะมีชุดหนึ่ง16 คน ไปทุกเขตเลยคือไปหอกับหอ
หาข่าว
ไปหาข่าวพูดง่ายๆหาข่าว เขาเรียกว่าหาข่าวแนวหน้าไปว่าพื้นที่ไหนเรามาสังเกตมาแล้วเราก็ มาบอกให้พวกที่อื่น ก็จะรู้ไง คือไปแค่ว่า ไป survey ก่อน
ครับ
ไปเจอก็เรียกสเกาหน้าก่อน
ไปสเกลหน้าเนาะ
สเกาหน้า คือไปเราไอ้ตรงไหนที่มันตายเราจะ mark เครื่องหมายไว้ไง ว่าตอนนั้นลำบากมากชีวิตทหาร ทุกวันนี้ไปอยู่ชายแดนก็ไม่หวั่นไม่ได้ออกรบเหมือนเรา ไอเรานี่ไปเพื่อประเทศชาติ ถึงตายก็ คือยอมตาย ขอตายในสนามรบจะดีกว่าตายในคอนกรีต
ครับพี่ ขอบคุณนะครับ
และน้องมากรุงเทพมารถไฟส่วนตัว
มารู้สึกตัวครับแต่ว่าพอดี ทีมผมเขา วันหนึ่ง ก็เลยออกมาเที่ยว
ก็ได้เพราะว่านี่300 กว่าปีแล้ววัด
อ๋อครับก็เลยมาเที่ยววัดเนี้ย
วัดเนี่ยแค่ผมแค่ตอนที่ป.4 ญี่ปุ่นยกพลยุโรปมาทิ้งระเบิดที่นี่ไม่ระเบิด ทิ้งสองที่ไอ้ตรงริมมารีแต่ก่อนมันเป็นสนามบินตรงนั้นระเบิด
ครับ
เพราะมันทิ้ง แต่ว่าสนามบินมันพอลงไง
ครับ
ไอ้ตรงนั้นระเบิดไอ้ตรงนี้ไม่ระเบิดตาย
อืม
แต่พอตรงนั้นมันไม่เหลืออย่างนี้นะ
ครับ
คล้ายๆสุโขทัยอ่ะออกแบบ
อืม
เหลืองๆหน่อย
ครับ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชิดครับ
ฮะ
ชิดครับชิด
คิดเท่าไหร่อายุตอนนี้
49ครับ
โอ้ตอนท้ายนี่ว่าพี่เท่าไหร่
น่าจะ60
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วปีหน้าก็60แล้ว
กับถึง อ๋อก็ยังหนุ่มอยู่
คิดว่าคิด ไม่ทำบุญทุกวันอาทิตย์ไอ้ที่มานี่คือตัวไงตัวทั้งนอกในตัวทั้งนอกทั้งในคือจิตอาสาทำด้วยใจ วันนี้รถเสียเราก็โทรเรียกเขาคนมาช่วย
อ๋อครับผม
อยากคนเราเจอคนเจ็บแล้วก็คนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ส่วนแม่คนเจ็บก็คือเรียกรถโรงพยาบาลมารับคนเจ็บ นี่เราอยู่ที่เกิดเหตุรอโทรบอกตำรวจแจ้งตำรวจตำรวจมาเราถึงเคลื่อนที่ได้ ไม่ใช่แจ้งแล้วหนีการแจ้งเหตุแจ้งอะไรเราอยู่ที่งั้นเข้ามาหาไม่เจอ
ครับ
เพราะเบอร์โทรศัพท์ไม่ว่าเบอร์โรงพักไม่ว่าโทรเบอร์โรงพักหรือเบอร์3ตัว เขาจะบันทึกเสียงของเราด้วย ทุกวันนี้แปลว่า ยางรถเสียอย่างนี้รถยางรั่วหรือรถน้ำมันหมด มันจะมีทีมจราจรช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ไปถึงที่ไปซื้อน้ำมันมาให้อย่างเงี้ยมาที่เกิดเหตุพอเจอไปที่เกิดเหตุ ตำรวจก็จะมาถามว่า เป็นเพราะอะไรรถบางทีก็แนะนำช่าง
เอาพ่อใหญ่
อ่ะ นี่ครับพี่
ไปที่ตาม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพี่
ครับผมทานข้าวเที่ยงอะไรอย่าง
ทานมาแล้วครับผมขอบคุณครับ